สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นโดกันนะครับ และขออย่างหนึ่งได้ไหม กดไลค์ให้ถึง 1,000 ล้านไลค์และสวัสดีด้วย
อะไรวะ
กดไลค์และกด sub ให้ถึงสัก 6,000 ไลค์กดไลค์ให้ถึง
ว้าย ได้
400 ไลค์ได้ไหมขอร้องเลยแหละ ไม่งั้นฟิกเกอร์จะไปหาคุณ
เอา ตายเลย
จินเป็นอะไรอ่ะ ขอร้องเลยนี่แหละ นี่พี่ซื้อวิตามินได้อ่ะแต่พี่กล้าซื้อไหม
เรา
นี่เลยซื้อทั้งสองอย่าง พี่ซื้อทั้งวิตามินแล้วก็ไฟแช็ก
ต่อไป
จินรอพี่แป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่ชอบหาของไง
ตาย เย็นนี่ข้าง
วันนี้นะคะพวกเรามีเป้าหมายว่าพวกเราจะไปห้องเจฟให้ได้
เอาห้องเจ๊แล้วแบบไม่ได้เขียนก็มาตื่นกันเลย
เอาไม้กางเขนไปปาหน้าใส่ เอาไปปาหน้าใส่เอ็มบุต
ไม่รู้ไหมว่าเราถ้าเกิดเราไปก็เขียนในปลาถึงบอกจะได้นะ
5แล้วก็6เดี๋ยว มันไม่อยู่แถวนี้ มันอยู่แถวนู้นโอเค พี่ซื้อวิตามินแต่ไม่รู้ว่าพี่ควรกินตอนนี้หรือไม่ ถ้ามีเอ็มบุต
ใช้คน ไหมอ่ะมันไม่ได้ใช้ระดับซี
แต่นั้นด่านซีเกือบจะจับตัวพี่ได้ ตรงนี้มันนะ โอ้โอ้โอ้
เออ
เดี๋ยวขอดูประตูจำประตู8แล้วต้องเป็น9อันนี้ประตูที่9
อยากรู้
9แล้วต้องเป็น10
โอ้เราเจอเงินเพียบเลยของ
ช่วงนี้ของเพียบ เฮ้ย10แล้วต้องเป็น11รอพี่อันนึงพี่ขอหาของกัน
โอ้เจอเงิน
เจอทอง
รวยนะ
ว้าวซ่าไม่มีอะไรเลย ว้าว11แล้วต้องเป็น12มาดูกันว่าวันนี้เราจะถึงห้องที่เท่าไหร่หรือจะรอดจาก ฟิกเกอร์ได้
แต่แล้ว แต่พี่ต่อไปพี่เป็นคนไขรหัสนะ
พี่คุณเป็นคนไขรหัสจินเป็นคนหาหนังสือนะ
ไขรหัส ได้พี่รู้วิธีไขรหัสไหมล่ะรู้
รู้แค่หาหนังสือ13แล้วต้องเป็น14ว้าวว้าวเข้าตู้เลย
ผมจะได้เสีย นะ
ยินอยู่ไหนอะดูเดี๋ยว หิวของ
โอ้ลูกหัวหอม สเกียว
กินอยู่ไหนอะ
โอ้ได้ล็อกพี
กินได้อะไรอะ
ได้ล็อกพีหนึ่งอัน
ไหนอะขอดูหน่อย
ไม่เราหยิบไปแล้ว
ไหนขอดูหน่อย อ๋อ
ที่
พี่มีไฟฉาย นี่เลย18 18แล้วต้องเป็น19นะ
เรา
พวกเราอะคือเชียร์กันเห็นเดาท่านผู้ชม
ล็อกพินเลยด้วย 9เที่ยวห้อง20เร็ว
ว่ารอพี่ด้วย โอ้ไม่นะพี่ได้ยินเสียงนี้
ห้องมืด
กินอยู่ไหน
เขียนให้
เออพี่มีจุด ว่าไฟกระพริบเข้าตู้ พี่จองตู้นี้นะคนละตู้นะ
เออ
เก็บ
เกือบไม่รอดแล้ว
โอ้เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยว จินรู้ไหมว่ามันดูรูปภาพได้นะ อู้เจอของดีด้วย พี่เจอที่สะดอกกุญแจ เมื่อกี้ นี่
นี่มีแบบ
24แล้วต้องเป็น25
เหรียญทองประมาณ315อันส่วนเงินเหลืองเข้มมีอยู่62อัน
นี่
ที่นะ
25แล้วต้องเป็น26 26แล้วต้องเป็น27แล้วต้องเป็น28แล้วต้อง29แล้ว30
แล้ว
พวกเราชมว้า โอ้สภาพแบบไรเนี่ย
จะของแล้ว
พี่เลือดลด
รู้เรื่องเยอะแบบ
เดี๋ยวนะ
ครึ่งหลอด
32เริ่มมัน อ้าวพี่ได้ยินเสียง
แล้วพอ ไม่มีนะ
เออ
พี่มาเลย
33ว้าวซ่า
เตรียมตัวสวิงได้เลย
พร้อมเตรียมตัวพี่พร้อมและ ตัวใครตัวมันนะตาเนี้ย โอ้ไม่ นะสวัสดีซีเพื่อนรักจริงจริง
ใช่แล้ว ใส่อะ
งานงอกแล้วดื้อวิตามินแล้วไปเลย
พี่วิ่งตามเรา
โอ้ทางไหน ทางไหนไม่รู้ วิ่งมั่วๆค้นของไม่ได้ อ้าวพี่โดนอะไรอ่ะกินจู่ๆพี่ตายเพราะโดนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เออเนี่ย พี่เจอของรีให้เราจะกลับไปเก็บ
พี่มีแต่วิตามิน บอลซ่า กินเล่น เล่นแบบอันนี้ไหมแบบเนี้ยแบบหัวร้อนอ่ะ
พาไปเล่นแบบนึงมันเป็นแบบที่ มันเป็นแบบเมื่อกี้แหละ เนี่ยแบบเนี้ย
แบบอะไร
อ่ะแบบเนี้ยแบบเนี้ยเข้าตามพี่หน่อยเข้าให้หน่อย
โอเค กินรีบๆแหละกินอยู่ไหนอะ
เนี่ย พี่มาแล้วพี่กดรับให้ได้กดรับให้ได้
นี่เลยพี่เปิดประตูไว้แล้วเฟนอุงดี้ไง
เขาเราจะต่อบ้านเลย
ไม่ แต่จินก็ยังเจาะบ้านพี่ไม่ได้จินเข้าทางประตูด้านประตูนี้ประตูนี้
กดเราเปิดประตูไม่ได้
เดี๋ยวเราพี่เอาจินเข้าก่อน
นะ พี่บอกอะไรถ้าพี่อยากให้เราทำอะไรบอกได้เลย
โอเค
อันนี้ไม่
ให้จินน่ะไปสร้างไอ้ข้างบนน่ะไม่ใช่ไปลงนะไปสร้างที่พักรีสอร์ทสำหรับปีศาจไง
ได้
ไอ้เบคอน
ก็ไม่ต้อง
แล้วพี่ก็จะเอาทุกแบ็กสปา
เข้าไปดู ก่อนเอ้มันยังไม่พอเราจะอัปเดตให้
แบ็กสปานี่เลยเพิ่ม ทุกคน จินรีบลงอะลงจินลงมาเร็ว
อะไรเหรอ
ลง ลงอีปีศาจตัวนี้มันกระโดดได้ เปล่าวะเสียงคุ้นๆแฮะ
ไม่ได้
ไม่นะอมงอัด จินอย่าเข้าไปใกล้นะ นั่งกิน
อยากมา อยากมาสิ อยากมาไหมอยากมาไหม
ไว้อมงอัดมันเข้ามาไม่ได้ กินอมงอัดมันเตี้ย มันเข้ามาไม่ได้ ว้าวห้องของเรานี่มันช่างหรูหราปีศาจเขาต้องอยู่ได้แน่นอนรีสอร์ทของเราอะ
อ่ะเกียร์บัก
จินอยู่ไหนอะ เดี๋ยวหาที่ลงมา
พี่เปิดประตูให้เราหน่อย
รอเพียงหนึ่งอย่าเจาะเข้ามานะเอาจินอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ ไม่มันเปิดประตูไม่ได้อยู่แล้วตรงนี้
จะต้องกระโดดข้าม
มันคือทีวี เนี่ย checkpoint เยี่ยม checkpoint จินทำอะไร
เราจะเลือกวางโซฟา
จะใส่โซฟาอีกแล้ว ว้าวซ่าแล้วเขาจะเข้ายังไงเนี่ย พี่นั่งกิน
ก็
คอฟ
เข้าได้
พี่นั่งกินกาแฟก่อนนะ พี่อยากรู้ว่าพี่
เขาไม่ได้แตก ทำไมเตียงมันกลับหัว
ไหนอ่ะ
เนี่ยเตียงมันกลับหัว
เดี๋ยวขึ้นกูขึ้นไม่ได้
เนี่ยกลับหัว ที่มาดูข้างบน เตียงมันกลับหัว
ว้าวซ่าว้าวปีศาจมะนาวรีบลงอพยพไปเร็ว
ตัวอะไร
ตัวปีศาจมะนาวมันกระโดดได้ รีบอพยพ ไอปีศาจเลมอน
เอาลง
จินอยู่ไหนอะ
ก่อนละเออ
รีบอพยพและลงมาเลยไปซ่อนในห้องครัว ว้าวซ่า
เราสอนเนี่ยเราเข้าไม่ได้เลยต้องมาเริ่มใหม่ เราเข้าบ้านไม่ได้แล้วเราอยากไม่ได้
อย่าพึ่งนะจินอย่าพึ่งเข้าบ้านนะ
เราอยู่กับเบคอน
ของดีกำลังมาอยู่
เราอยู่กับเบคอน
จิมรีบเข้ามาเร็วพี่ขอทุบกระจกก่อน
ใช่ตอนมันแข็งแกร่งมากเลยพังกระจกพี่ไปแล้ว ไม่คิดแล้วเห็นกระจก
ไหนอะ
นั่นเนี่ยมันพังกระจกเลย
แล้วมันพังได้ไงอะ
ไม่รู้ เรารู้เป็นเบคอนคนนั้นเขาพังอ่ะ เราอยู่กับเบคอนแล้วเบคอนเขากดพัง
ว้าวซ่าเพียงซัม นี่เลยบ้านกระจกจินอย่าบังพี่สิหรือว่าจินลบวะ
ไม่เลยเราตอนนั้นวิ่งหนีเลย
พี่เอาจินมาแบบนี้ เดี๋ยว
ไม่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 
โอ้ไม่นะ พี่ต้องขาเลยรีบๆเลยนะ
สัตว์ตัวใหญ่มาขอเช็คตรงนี้ก่อนถ้ากลัวมันสามารถ
อะไรตัวมา
ไปคือเราแล้วเราก็ไปจอดเราอยู่เราไปชอบแบบ เราก็ไปจอดบ้าน
ว้าว Slender Slender อะไรอะ Slender คืออะไร ว้าวจินรีบอพยพเร็ว
ทำไมเหรอ
ไอปีศาจพวกเนี้ยตัวเล็กๆมันกระโดดเข้ามาได้
รู้ได้ไงอ่ะ
ก็พี่รู้ไงพี่มันไว้มันเข้าประตูมาไม่เป็น
ได้
เนี่ยพอมันเข้าประตูมามันก็จะถูกกับดักล้อมอีก
มาได้เลยอ่ะ
ว้าวไอ Slender เข้ามาไม่ได้ พี่นอนดีกว่าโขกฟี่ โขกสฟี่ โขกฟี่ ว้าวว้าววันพัง ว้าววันพัง
เย้ เย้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 
ไว้มันเข้ามาไม่ได้
เต็มเต็มเลย
กินพี่มีคำถามอ่ะ โอ้
อะไรเหรอ
ไม่ ไม่ ทุบกระจก
ใช่เหรอ
แล้วปิดพี่ว่านะพี่จะเอาโขงไหนวันนี้ก็คือ อย่างนี้เลย เนี่ยปีศาจมันทุบเข้ามาได้อ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้มันเกือบ
นี่เลยพี่เอาของจัดใหญ่เลย ไม่มีตัวอะไรเข้ามาได้แน่นอนแล้วมันเหมือนเขียนอะไรบางอย่างเลย
ใช่
แล้วต้องซ่อมใหม่นี่นะหรือว่าเป็นแผนของจิน
หนูไม่ทำอะไรเลยจะตายเมื่อกี้ นี่
มันคำพูดมันดูไม่น่าไว้ใจ
เราจะ ไป เข้าไปในทุ่งเรียน
จินพี่ว่านะพี่จะ
ไม่เราไม่ถ่ายเราไม่เล่นทั้งนั้นควรเรามีแบบนี้
รอพี่แป๊บนึงนะ จินพี่ออกแล้วพี่พาจินมาเล่นแบบนี้ เป็นแบบที่ฮาซะเฮมากเลย
พยายามกระโดดให้ยิ่งออกเนี่ย
แบบเนี้ยฮาเฮ มากๆเลยจิน เขาตามพี่ดูสิ เข้าตามไอ้เครื่องเนี้ย
พี่อยากเลยแอคกับพี่แต่ปกติดูอ่ะ จะไม่รู้จัก นี่เราลองแอคดูสิ
พี่แป๊บนึงนะ เกมบัก จินอย่าเพิ่งจินเข้าตามพี่มาก่อนรอพี่แป๊บนึงนะพี่กำลัง เนี่ยโอ้กดผิด เนี่ยไอแบบเนี้ยไอแบบนี้จินเข้ามาตามพี่ดูสิ
นี่มันคือแบบปี2088
ใช่แล้วเดี๋ยวพี่จะดึงจินเข้ามา เดี๋ยวเมนู
เราอยู่ที่ ฟ้าทีสีเหลือง
จินอยู่ไหนอะ
อยู่ที่สีเหลือง
ที่ เปลี่ยน จินยอมรับพี่หน่อย
เอาที่กดอีกทีสิ
พี่กดแล้วพี่กดยอมรับที่สี่เปลี่ยนแล้ว
เรายอมรับ เราไม่กดไม่ยอมรับอ่ะพี่กดยอมรับกดให้ทีได้ไหม
โอเค ว้าว ว้าวพวกเราจะช่างเรือที่อันหลอดเฮขึ้นมานะจิน มาเดี๋ยวพี่ขอ
ของสุดปาก
นี่ เรืออันหลอดเฮของเรา
ดูสิเพื่อนเรา
มันสามารถป้องกันปีศาจได้แน่นอนเดี๋ยว
แล้วกดวางไงเรารู้วิธีวางของในเกมนี้แล้ว
ก็คือ <laughs> จินเอาออกก่อน นี่พี่จะเอานี่ อันนี้ใครเป็นคนขับอ่ะ
แต่ว่า เดี๋ยวรอคนขับ
นี่เลยเรือไม้กางเขนของเรา
ได้ไม่ถึงเหมือนไม้กางเขนเลย
เดี๋ยว
มันเหมือนกับไม้กำขูนมากกว่า
วอฟซ่า เดี๋ยวขึ้น นี่เลย พี่เป็นคนขับนะ เดี๋ยว โอ้ไม่จิน ไม่ เอา <laughs> โอ้ไม่
วันนั้นเรา
อกอัก อย่าเพิ่งกดออกเรือ มาเดี๋ยวพี่สร้างเรือเองช่วยกันสร้างเรือมา
จะกดออกได้แค่ครั้งเดียว เราจะไปเราอยากลองแค่สร้างเดียวเลยสร้างเดียว
โอเค อย่าทำอะไรพังนะ นี่พวกเราจะสร้างเรือไม้กางเขน
เราจะไปเลยนะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งพี่ยังไม่เสร็จเลย มันเป็นเรือพวกเรากัน
แค่กาก
นี่แหละ แล้วใกล้เสร็จแล้ว
มีแค่เครื่องยนต์กับอันเนี้ยเรากะ เรารออยู่นะถ้าเสร็จแล้วบอกเลยเราจะกดเริ่ม
โอ้ไม่นะ
เสร็จยัง
ยังพี่ขอทุบ ออก แล้วก็ตกแต่งด้วย ไม่เลยจินดูเท่ไหม และจินเอาเรืออันเร็วของจินเนี่ย
จะ
<laughs>
แค่ไม่มีอะไรเลย
ว้าว นี่เลยเรือเราเรือของพี่
นะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งพี่ใกล้เสร็จแล้ว
เกือบกดเริ่มไปแล้ว
ไม่เลย
ไป กัน
และสุดท้ายสิ่งที่พี่ขาดไปไม่ได้ กล่องสมบัติ
ไปกัน
พี่จะตกแต่งทุกสิ่งทุกอย่างเลย แล้วก็ประตู
แต่งให้หมดทุกอย่าง
พี่จะเอาของให้มันคุ้ม นี่เลยเรือของพี่ จินกดออกเริ่มเรือได้เลย เดี๋ยวแล้วมันควบคุมยังไงเนี่ย โอ้ไม่นะ
ก็
โอ้ไม่
แต่ว่าของไม่อยู่อ่ะ
จิน
เพราะเราจะโดน damage นะบางทีอ่ะ
เรือของพี่มันดู
เราไปมา
โอ้ไม่พี่ มันเล่นไงเนี่ย
เรารู้
ว้าว
แล้วก็ดูละ ที่ ห็นเราไหมเห็นเรานั่งอยู่ไหม
เห็นแล้ว โอ้โอ้อะไรติดบั๊ก
พี่เห็นเราไหมอ่ะ
เห็นเดี๋ยวนะ เบี้ยว
เดี๋ยวมันต้องอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราควบคุมด้วย เพราะว่าบางทีถ้าเกิดเราควบคุมเราจะโดนดาม
โอ้ไม่
ควบคุมเยอะไม่ได้
ว้าวซ่า
ว้าวว้าว
ว้าว จินพี่ความลงไปเรียบร้อยแล้วอะ
ว้าว โหน่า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 
พี่ว่านะพวกเราน่าจะไม่รอดทั้งคู่เลยอะจินเราพี่ยันหนึ่งพี่ใกล้ถึงแล้ว โอ้ไม่นะโอ้ไม่ จินเราพี่ยันหนึ่งเรา
เราจะทำเรือเหมือนเดิมเราทำเซตเดิม
ต้องช่วยกันสร้างแล้วล่ะ จิน อย่างหาย ไม่นะ โอ้ไม่ และ ว้าวเก้าอี้พี่ยังอยู่อ่ะ จิน <laughs> สภาพพี่นี่แบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ว้าว จิน ว้าวตอนนี้พี่กลายเป็นสีเขียวแล้วอะไรเนี่ย โอ้ไม่โอ้ไม่พี่คือกดออกแบบเบาๆ ตุ้ย นี่กล่องสมบัติ ว้าวซ่าพี่ว่านะพวกเราน่าจะต้องสร้างเรือด้วยกันแล้วอะ เล่นเฟรรี่ไนท์ฟังยิงกัน
ผมยังกำลังนั่งเรืออยู่เออ ไป เข้ายังเนี่ย
เราพี่วิ่ง นี่ชื่อเรานะครับ add กันมาได้เลยนะแต่อย่า add แบบยกใจแหละ
ที่เสร็จยังเนี่ย
แป๊บนึง พี่มันเข้าไปดิพี่เข้าไปในฟงกิ้งแล้ว
เราเข้าเอง เขาว่า อย่าลืมกดเข้ารอบเลยนะ กดไปเลยระวัง
เดี๋ยว เราเพียงนึง แล้วก็ เฮ้ยเพลงอะไรอ่ะ เฮ้ยเพลงนี้เพราะจิน
เข้ามา
จินอยู่ไหนอ่ะ
เรารออยู่เนี่ยที่
เอ้า จินเข้ามาหน่อย โอ้ไม่นะ ไม่นะที่เกมบั๊ก โอเคและถึงเวลาฉันต้องออก เนี่ยพี่แบบ
ที่ต่อไปเราแอปที่กันได้แล้วเพราะเรากดแบบไม่ให้พี่แบบออกจากเกมไปแล้ว
เดี๋ยวมัน
ไม่ใช่แบบพี่อาจจะเห็นแล้วได้แล้ว
ไหนอะ ทำไมมันเปิดปิด มันกดยาก เดี๋ยว ท่านผู้ชมขอปิดไมค์แป๊บนึงนะครับ โอ้กว่าจะกดไหน เดี๋ยวลงเอสกินดูสิ มันติดบั๊ก โอเค รอพี่แป๊บนึง จินมันส่งคำขอกันได้แล้ว จินลองกดแอดพี่ดูสิ
นี่แบบเนี้ยเหรอ yes เนี่ยกด
ว้าว ในที่สุดพวกเราก็เอ็กกันได้หลังจากความพยายามมาหลายเดือนหลายปี
มาพี่มาแล้ว
บายบาย